เชิญทุกท่านพบกับโฆษกคนใหม่ของพรรคก้าวไกล พริษฐ์ วัชรสินธุค่ะ
ขอบคุณมากพี่ต้น สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกพรรคก้าวไกลทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนที่รับชมอยู่ทางไลฟ์ วันนี้ผมต้องออกตัวก่อนครับ ว่าผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมายืนต่อหน้าทุกท่านบนเวทีณวันนี้ ที่ผมรู้สึกตื่นเต้นครับ ไม่ใช่เพราะเพียงจำนวนสมาชิกพรรคที่มากันอย่างล้นหลาม ไม่ใช่เพราะวันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสกลับมาเยือนสถานที่แห่งนี้ หลังจากงานปราศรัยใหญ่ของพรรคในคืนวันก่อนเลือกตั้ง แต่ที่ผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษวันนี้ครับ เพราะผมได้รับมอบหมายจากพรรคให้มานำเสนอแผนการทำงานของพวกเราในสภาต่อหน้าเจ้าของพรรค ซึ่งแน่นอนครับสำหรับพรรคก้าวไกลนั้นเจ้าของพรรคก็คือสมาชิกทุกคนที่อยู่ในที่นี้ และที่รับชมอยู่ทั่วประเทศ ทุกท่านครับแม้ว่าพรรคเราจะมีเจ้าของถึง 70,000 กว่าคน แต่ผมเชื่อครับว่าเหตุผลที่ทำให้พวกเราทุกคนนั้นตัดสินใจมาเป็นเจ้าของพรรคนี้ร่วมกัน ก็เพราะความฝันและความเชื่อที่เรามีตรงกันว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ ประชาธิปไตยไทยเข้มแข็งกว่านี้ได้ เศรษฐกิจไทยไปได้ไกลกว่านี้ และสังคมไทยน่าอยู่กว่านี้ได้ และผมก็เชื่อครับว่าพวกเราก็เห็นตรงกัน ว่าถ้าเราอยากให้ความฝันของเรานั้นเป็นจริง เราก็ต้องมาร่วมกันสร้าง ร่วมกันกำหนดทิศทาง และร่วมกันขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ผ่านยานพาหนะที่มีชื่อว่าพรรคก้าวไกล ทุกท่านครับหากจะให้ผมสรุปภายในหนึ่งประโยค ถึงเรื่องราวและการเดินทางของพรรคก้าวไกลตลอดเกือบ 4 ปีที่ผ่านมา ผมจะขอสรุปว่ามันเป็นเรื่องราวของการ beating the odds หรือการทำในสิ่งที่ไม่มีใครคิด ไม่มีใครเชื่อว่าเราทำได้ หากย้อนไปสมัยที่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ หลายคนก็วิเคราะห์ครับ ว่าคงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งกว่าพรรคก้าวไกลจะลุกกลับขึ้นมาได้ แต่ผ่านไปเพียงไม่กี่ปีครับ เราก็ได้เติบโตในฐานะสถาบันทางการเมือง และมีจำนวนสมาชิกมากกว่าจำนวนสมาชิกในสมัยพรรคอนาคตใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้ว หรือหากย้อนไปตอนการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาปี 66 พอพรรคก้าวไกลเราประกาศว่าเราจะเดินหน้าในการทำการเมืองแบบใหม่ที่ไม่อ้างอิงกับผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ เราก็ถูกปรามาสครับ ว่าในเมื่อระบบเลือกตั้งปรับมาเป็นระบบแบบบัตร2ใบ พรรคก้าวไกลคงไม่สามารถชนะการเลือกตั้งแบบแบ่งเขตได้ แต่เดินทางมาถึงวันนี้ครับพรรคก้าวไกลเรามีผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตจาก 28 จังหวัดทั่วประเทศครบทุกภูมิภาค หรือแม้กระทั่งในคืนวันก่อนเลือกตั้งครับ แม้จะมีประชาชนมารวมตัวกันอยู่ที่หลายหมื่นคน แต่ก็ยังมีคนตั้งคำถามครับ ว่าจะเป็นจริงได้หรือที่พรรคก้าวไกลจะมีผู้แทนราษฎรเกิน 100 คน แต่มาถึงวันนี้เราก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วครับว่าพรรคก้าวไกลเราสามารถเติบโตขึ้นมาเป็นพรรคการเมืองที่รับความไว้วางใจจากพี่น้องประชาชนสูงเป็นระดับหนึ่งของประเทศ